Motion Garage สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเจ้า BMW X สิบห้า นะครับ เครื่อง ยี่สิบห้า ดี สี่ สูบ twin turbo คันนี้เข้ามา service นะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องนะ แล้ววันนี้เน้นไปที่ระบบเบรกเลยนะครับ ลูกค้าต้องการแบบจบๆนะ เอาจบทีเดียวไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทีละหน้าทีละหลังอะไรเงี้ยนะ จานเบรก Brembo นะครับ ผ้าเบรก Brembo น้ำมันเบรกเอเต้ตัวประจำของเรานะฮะ ก็คือลูกค้ามาจากต่างจังหวัดต้องการความสบายใจใช้นานๆ จัดเต็มนะครับ แล้วก็จะมีกรองอากาศด้วยนะ ก็หลังจากที่เราเช็ค สิบแปด รายการแล้วนะครับ ก็จะมี แค่นี้แหละ ระบบเบรกที่เหลือเราเช็คให้หมดแล้ว ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็จะแจ้งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือให้กับลูกค้าทราบไปนะครับ ว่าโอเครอบหน้าเราทำอะไรนะ รอบต่อไปเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี part ไหนบ้างที่จำเป็นต้องทำในรอบนี้ เราก็จะบอกลูกค้าให้หมดนะครับผม